สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีนัดครับจะพาไปซื้อผึ้ง ก็เขาเจ้าของบ้านเขาอยากได้ลังครับ จะแบ่งลัง เอาไปถึงที่หมายแล้ว
ถึงนางเนี่ยนะ
จ้า
โอเค
จ้าจ้า ก็เขาจะขายเฉพาะหัวน้ำครับเดี๋ยวจะรอรุ่นครับจะซื้อเท่าไหร่ ส่วนมาก หัวน้ำช่วงนี้ไม่ค่อยได้ครับลังละขวดนี่โอ้โหเป็นเดือนแล้วครับยังไม่เจอ หัวน้ำลังละขวด เดี๋ยวรอรุ่นครับใต้ลัง รอตีราคาอีกทีหนึ่งจะซื้อเท่าไหร่หัวน้ำจะได้ไหม ไปเดี๋ยวเขามาครับ รอตรงนี้แหละ ตะกร้าผมมาก็เห็นมิมอยู่ครับวันนั้น จะใส่มิมส่วนลังวันนี้ก็เจ้าของเขาจะเอา เดี๋ยวรอเขาสักครู่ครับ ครับตามมาแล้วครับพี่น้อง ตามเข้าไปครับตามเข้าไป เมื่อกี้นี่ก็มีคนบอกคนหนึ่งผู้หญิง
ตรงนี้นะ
จ้ะแต่เขาบอกว่า ซอยหนึ่งก็สลาว่ะ อันนั้นแต่ว่าอันนั้นเขาบอกกับแบ่งเขาว่ะ
จะเอานะ
จ้ะฉันก็ไม่รู้บ้านเขาสามอันน่ะ
ซอยหนึ่ง
จ้ะก็สลาว่ะ ดอกมะม่วงครับ ออกดำๆแหละดอกมะม่วงครับ น้ำหวานจะออกดำๆดูลังกันเลย
ดู
เจ้าของไปไหนล่ะ
ก็หากินกาแฟอยู่กันไหน
แสดงว่าหัวหน้ำเท้าขาอุ่ง
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวหาช่องกันนะ ได้อยู่วะ หัวหน้ำได้อยู่นะ ลังเขาจะเอาใช่ไหม เขาอยากได้ลังใช่ไหม เว้ย มันหนามมันได้จะขวดโอ้ซูมลงไหนเนี่ยเอาเดี๋ยวหาช่องซูมซูมลงนี่ก็ ไม่ได้เนี่ยต้นมะม่วงง่ายๆ
ต้นสี่
ไปด้านอื่นไม่ได้ครับพี่น้อง ติดแต่ใบไม้ มาอยู่ใต้รังครับ
สี่น่ะ
ใต้รังพอซูมได้หน่อย
คือบอกให้ไปตรงคือกูเดินเหล็กโป่งเดิน เตรียมตัวขวา บางเปียกก็หรือเปล่า ไอ้ มันจะเป็นก่อนถึงน้องก็แหลมอ่ะมันจะมีทางลงไปจอดแต่ก็ต้นตาลที่เป็นโนนๆใช่ไหม เลยก็เดินลงไปในนาที่ว่าลอยน้ำมันแห้งเลย น้องขา ก่อนถึงทางลงน้องขามที่ทางลำยางเลย คนใส่คนเนี่ย นั่นเลย ตำปลายาฆ่าปลาละคุตรงนั้น ก็ไม่คิดว่ามันจะมีหนูใหญ่อยู่
หัวหน้ามันก็อุ้มอยู่นะ
ก็คุยเต็มเลยแหละเดินส่องไปเนี่ยมีแต่คุยเต็มเลย
ได้น้ำไหมเนาะ
ไอ้ที่เขาทำแต่
เดี๋ยวรอตกลงครับพี่น้อง ว่าจะแบ่งให้จะซื้อ
กูเดินต่ำๆในนา
เหมือนจะมี มันได้น้ำล้างน้ำเป็นก็เป็นแผ่นแหละ อ่ะ รอลุ้นครับทำพบอีกสักครู่ ครบเรียบร้อยครับพี่น้อง ครบเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้ว ซื้อ300ก่อนครับเดี๋ยวลงมาถ้าได้2 ขวดจะให้เพิ่ม อ๋อตามนั้นครับ ครบก็ไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ก็ระวังฟืนวางไฟให้เรียบร้อย มีแต่เครือหน่อย ต้นมะม่วงอ่ะปีนเลย เครือน้ำเนี่ย ผมชอบเขาละ ไก่แล้วด้วยเนี่ย ไม่สูงเนาะ ขึ้นมาไม่เท่าไรละ จะถึงล่างละ ช่วยครบก่อนเลย มุด ครบกันนะ ขึ้นมา ทางขึ้นใหญ่ รังโค้งๆ รังมันสีโค้งๆ อยู่นานแล้ว หัวน้ำสวย อ้าวหัวน้ำสวย ประมาณขวดอยู่ เห็นแล้ว หัวน้ำสวยเลย รังเที่ยวสอง เป็นแผ่นหนา แต่บางครั้งก็ ใส่เที่ยวแรก <laughs> เดายาก ประมาณนั้นน้ำสวยดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลองดูอีกด้านหนึ่งเป็นไง สวยอยู่นะ มันจะได้สักขวดนี่แหละ เอาที่ตั้งกล้องครับอีกสักครู่ ดูกันเลย สวยอยู่ สวยสวยสวย มีด เชือกเคลียร์ ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ กลับไปแล้ว กลับมาหาผึ้งแล้ว2 ถุง ล้างก่อนเลย ส่วนนี้เป็นขี้ผึ้ง ส่วนนี้ขี้ผึ้งได้ เชิงขาว อ่อนคุณหนู เดี๋ยววันนี้หาหนูต่อ ไม่วางมันแล้ว หนึ่งชิ้น สวย ระวังก่อน ปุ๊บ ฟึบ แต่คือแต่จะขวดอ่ะ มันจึงฝ่ออ่ะ อันนี้ไม่มีหัวหน้าเลยเกสรหน่อยหนึ่ง หนาว เพิ่งจะอากาศดีอยู่ ได้นะขวดหนึ่ง ที่ผึ้ง อะไรอยู่ขวดนึง ไม่ได้ไหมนะได้อยู่นะ อ่ะหัวหน้าครับอ่ะลง มาหามิมครับพี่น้องไล่ผมเจาะเข้าไปแล้วแหละเอาแล้วทีหนึ่ง หลายวันแล้ว ลัง จักกูฝ่ามือนี่ใหญ่พด <laughs> ใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยหนึ่งแหละ ตอนนั้นน้ำยังดีหัวน้ำยังดีครับ ตอนนั้นวันนั้นก็ได้11ลังหัวน้ำเปี้ยเลย อันนี้ก็เหมือนจะมีหัวน้ำนะ ลองดูดู เคลียร์ดูหน่อยนะ ไม่มีน้ำ ลังล่ะโอ้ลังยังสวย อ่ะ ลังยังสวยครับพี่น้อง ขาวเลยล่ะ ลังขาวสวยเลยล่ะ อ่ะ แต่ไม่มีน้ำเราก็ไม่เอาครับ นี่อีกลังหนึ่งครับพี่น้อง ไม่มีก็ไม่เอาลองดูก่อน ลังมีแต่สวยๆเนอะ ต้องออกมาดูดูนะ ลังมันสวยเนอะ หากันไกลครับ อู้ลังสวย โอ้ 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 มีหมดแดงได้ โอ้ไม่มีน้ำ ดูก่อน โอ้ มาแย่ดูดู โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่ใหญ่ดูแล้ว ไม่มีน้ำ เฮ้ยอ่ะปล่อย พอแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย มาเช็คดูมิมครับวันนั้นยังมีน้ำครับวันที่ได้11ลังครับ วันนี้มา มีแต่ลังไม่มีน้ำ ก็หวังว่าจะเอาตะกร้ามาใส่มิม ที่ไหนได้แต่จะผึ้งอ่ะ สักกิโลได้อยู่ น่าจะกิโลครึ่งนี่แหละครับประมาณนั้น เป็นก้อนอย่างสวยครับ อ๋อสวยดี เปรี้ยช้ำๆ อีกลังหนึ่งก็พาไปดูครับพี่น้องก็พาไปดูก็ลังมันน้อยกว่าลังนี่แล้วหัวหน้าไม่มีผมก็ไม่ตีครับเพราะว่าพึ่งอยู่ ที่บ้านคนก็ดูแลได้ครับ อาศัยว่า ถ้าพึ่งอยู่นะ ก็อากาศดีๆอากาศอุ่นอุ่นๆก็จะมีหัวน้ำ ก็ดูแลได้ครับ เดี๋ยวถ้ามีหัวน้ำค่อยไปอีกทีหนึ่ง ก็ลังนี้ลังใหญ่เลยครับก็เลยมีน้ำ จำนวนตัวมันเยอะ ก็ขอบคุณ FC บ้านสูงครับพี่น้อง ก็คนนี้ก็บอกมาหลาย ลังแล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วละ ก็ไม่เคยพลาดครับ สำหรับคนนี้ก็เป็นการแบบว่ายังไงล่ะ คนไหนที่บอกมาแล้วมันมีหัวน้ำอะไรนี่ก็อยู่ที่คนนั้นบางคนบอกมา ก็ไม่มีหัวน้ำ จากปีที่แล้วผมก็ไม่ได้ไป สำหรับวันนี้ก็คนนี้ก็มี ไม่ล้างก็น้ำต้องได้ ก็เหมือนกับว่าถูกโฉลกครับพี่น้องอ่ะ ว่างั้นครับก็มีคนบอกหลายคนครับพี่น้องก็โทกก็มีก็ไม่ได้ไป3ลังแหละ2ลัง3ลังก็ขอบคุณที่บอกมาครับพี่น้องถ้าหากว่าอยู่ในสวนอยู่ในบ้านก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเราก็ไปเช็คดูแล้วครับ เช็คบริเวณบ้านนี่ดูก็รู้แล้วครับ ว่ามีน้ำหรือว่าไม่มีพอครับพี่น้อง วันนี้ก็ซื้อในราคา300ถ้า ก็ตกลงกันแล้วครับถ้าหากว่าลงมาได้2ขวดก็จะให้เพิ่มนี่มันได้ประมาณขวดหนึ่งไม่ขาด ก็ซื้อประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ก็น่าจะเป็นดอกทองอุไรหรือเปล่า คุณชาวบ้าน พอครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ